ไม่เชื่อถามผมสมัยเด็กๆดูครับ พออะไรผมตีหมดนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ไม่คงที่ก็
เหม็ง
เดียวกันนะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่าวันละ 100 คน ซึ่งวันที่ 30 ตุลาคมก็จะเสียชีวิตสูงที่สุดในรอบ 7 วันคือ 88 คนก่อนที่วันนี้
คิดเอาเองนะครับ ผมไปโรงเรียนนะครับเขาจับส่งผมกลับบ้านนะครับ
ขณะที่ตัวเลขผู้ป่วยรักษา
คิดเอาเองนะครับ
ขยับขึ้นขึ้นลงลง
ว่าผมเกย์ขนาดไหนนะครับเมื่อก่อนครับ
1,000ถึง 9,000 กว่าคนแบบนี้
เกย์ไม่เกย์ไม่รู้นะครับ
ผู้ป่วยรักษาหาย
เขาไปพักเที่ยงผมไม่กินข้าวครับ ผมเดินเล่นครับ
ป่วยที่ยัง
ผมเดินเล่นข้างถนนครับ แล้วเพื่อนหาว่าผมลักดินสอวันนู้นวันนี้
ครั้งนะคะ
ผมก็บอกท้ามาเลย เขามาหาผม เขามาเป็นร้อยเลยนะครับ รุมตีผมอย่ารุมตีผม พอผมเอาจริงมั่ง
4 คนค่ะ
เขาวิ่งทั้งร้อยครับเพราะไม่เห็นกล้าสักตัวครับ
มาหลายวันในทวิตเตอร์
ถ้าวันนั้นครูสอนไม่เสไม่ห้ามผมนะครับ ผมได้วัดกันมั่งนะครับ ขนาดรุ่นพี่ป.6 ผมยังท้าชกมาแล้วครับ
แค่บางส่วน
ถีบผมกลางหน้าผมออกผมเนี่ย ผมยังจำได้ดีครับ
โรงพยาบาลเอกชนเท่าไหร่เป็นล้านๆยังไม่ได้มาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า
ผมไม่เคยยอมใครครับ ถ้าผมไม่ผิดครับ
ก็วัคซีนโมเดอร์นานำเข้าโดย
ถามดูได้ครับ
ประเทศไทย
เขาชื่อพี่นายครับ
6,200 โดส
อยู่ในวังกอนะครับ ถามได้ครับ
เที่ยวบิน LH 772 เดินทางออกจากนครแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเช้า7โมง15
ถามดูครับ
20 นาทีประ
ถีบผมกี่ครั้งครับ
เขตปลอดอากร
ผมเคยยอมแพ้ไหมครับ
อากาศยานสุวรรณ
ผมสู้ไม่ได้ผมก็จะสู้อะครับ ถามดูครับ แกตัวใหญ่กว่าผมอีกครับ พี่นายครับ
ซึ่งเดี๋ยวบ่ายโมงวันนี้จะมี
ผมตัวนิดนึงครับเมื่อก่อนครับ ตัวเท่านี้ครับ แต่เขาตัวสูงมานี่ครับ
ทีวีรังสรรค์รองผู้
ผมยกไม่ถึงก็ผมพยายามชกอะ
นากิจเกษตรไพศาล
เก๋าไม่เก๋าอะผมไม่สนนะครับ ผมชนเพครับ ถ้าผมหวิบขึ้นมา
แสงสีเลขาธิการสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะ วัคซีนโมเดอร์นาล็อตแรกนี้ก็จะถูกจัดส่งตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพ ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ผมเกตั้งแต่ป.2 ครับ
ค่ะพอผ่านการตรวจสอบรับรองรุ่นการผลิตแล้ว ก็จะจัด
เขาไปเรียนผมไม่เรียนครับ ผมเดินเข้าไปลายครับ
ประมาณ 100,000 โดส